เออเอาไงดี
ในลิฟต์ เพราะว่า เสียงมันฟังยากเด้
เดี๋ยวนะใครเป็นใครเนี่ย
เขาเขาคือคนที่เขาคือคนที่
ไปชุบ ซีชุบไป
เขาคือคนที่ยอง
อะไรล่ะ
เอาไปเมื่อกี้ไม่ได้ไง
เดตติง
เราต้องระวังอีตัวนี้
เราต้องปิด
ต้องระวังแล้วก็ต้องไปหาซ่อมบันไดใช่ก็จะ
เราต้อง ซ่อมบันได
ทำบันไดโอเคครับ
มีท่อคิดว่านะ
มันมีเหนื่อยปะวิ่ง
ลอง
มีมีมี
มีเหรอเอาจริงๆตอนนี้นะก็แค่เข้ามาในเกมมันก็เหนื่อยแล้วนะ
ใช่ อ่ะอ่ะ <laughs> พี่แม่
เฮ้ยเราไม่อยากจะแบบอยู่ดีๆแบบผีกรีดจี่หูอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
หายไปคนนึง
ทุกคนหาย
ทุกคนหาย
อ๋อเจอละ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 
หายไปคนนึง
เจอละเจอละ
อุ้ย
เอ้ยอะไร
เฮ้ยน่ากลัวว่ะเสียงอะ เสียงเกมน่ากลัวมากเลยอะ
ใช่อุ้ย
ไอ้
ใคร
ใครกดไป
<laughs> ใครมันก่อนวะ เมาสั่นเลย
หายไปคนนึง
เดินมา พี่แนท
เดินมา
พี่แนทไทยพี่แนทเดินมาเลี้ยวซ้าย
เออ
โอ้ยเชี่ย เฮ้ย
เธออยู่ไหนเธอเธอ
ไม่เห็นอะไรดำๆ
ถอยถอยถอย
เอ้ยเชี่ยตกใจ
เธอ
เลย อ๋อ
ถอยถอยถอย
อ๋อโอเคมาแล้วมาแล้ว
เห็นอะไรดำๆนะคะ
ยืนชิดกำแพงเลยค่ะแต่ละคน
นี่เป็นไงเราก็โชว์ป้ายไปเลยสิ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
บันไดด้านหน้า
เฮ้ยบันไดบันไดบันได
แล้วอะไรข้างหลัง
อย่าอย่าพี่แนท
อะไรข้างหลัง
แล้วคลิกเก็บยังไงอะ
เอฟ
อ๋อโอเค
F เหรอ
เฮ้ยครบยังครบปะ
โอ
เอ้า
เค
เฮ้ยครบ
โอ้ยครบ
ไป
เดี๋ยว
เราเรา
ยืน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 
ได้
ขึ้นไงอะ
ได้
เหมือนต้องยืนต้องยืนรวมปะ
แล้วได้ แล้วได้กุญแจแล้วอ่ะ
เอออาจจะต้องหาห้อง
หรือเปล่า
อาจจะเป็นอีกห้องนึงอาจจะไม่ใช่ห้องนี้มั้ง
ไม่อยากวิ่งเยอะเลยอะ
เฮ้ยหรือมัน easy มันไม่มีตัวตัวประหลาดเปล่า
ม
ไม่น่า
มีมีพี่เนท
ี
จริงเหรอนี่มีอะไรประหลาดมากกว่าอีพวกมินเนี่ยนพวกนี้ด้วยเหรอ
เออมีพี่
ถ้าจำไม่ผิดเสียงมันจะเหมือนเศษเหล็กอะ
อะไรนะ
มันดังกองแกงกองแกงปะ
เศษเหล็ก
ปิดเสียงแอมเบียนได้ปะ
ดินคิดดิมจัด
มันจีจีเนาะเสียงอีเหมือนเสียงเสียงไฟช็อต
ใช่เสียงมันคือเสียงไฟอะมันคือเสียงไฟ
มัน มันคือเสียง ambient อะเบาได้นะ ambient volume อะ
ตรงนี้แหละจะได้แบบว่าตื่นเต้น
เดี๋ยวเรามุมจัด
เลาะมุมอะไรกันอะ
ข้างหน้ามีอะไรข้างหน้าคือกระดาษข้างหน้าเราวนมา
เฮ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะ
เราวนปะ
เราวนมาที่เดิมปะ
เราวนที่
วนมา
เออ
เดิมปะ
ที่เดิมนะ ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เดิมไม่ใช่เอ้ย
ไม่ใช่คนละอันคนละแผ่น
คนละแผ่น
เอ๊ะ
ปะ
คนละแผ่น
ฮะอันเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เหมือนแผ่นนี้นะเคยเจอเหมือนเคยเนี่ยเหมือนนัดเจอแผ่นเนี้ย
อันเดียวกันอันเดียวกันอันเดียวกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
งั้นเราเดินเราเดินล็อกกลางไหมล็อกกลางล็อกกลาง
เสียงอะไร ล็อกกลางซะด้วย
ใช่เพราะเพราะว่าเราเดินรอบหมดแล้ว
จะบอกนะ
รวมกันตายหมู่
<laughs> ก็คือโดนจี่ทีเดียวก็คือตายเกลี้ยงเลยนะ
รวมกันตายหมู่แยกกันอยู่ก็ตายทีละคนเหมือนเดิม
เฮ้ย
ต้องดูก่อนอ่ะ มีแง่งๆสีดำๆโผล่มาหรือเปล่านะอะไรเงี้ย
เดินตรงเลยพี่นัทไป
นั่นอยู่ข้างหลังสุดจะบอกเลย
ทางเฮ้ยทางนี้มาดูร่วมกันอ่ะทางนี้มาดูร่วมกันอ่ะ
<laughs> พี่ส้มบอกว่าเดินไปไม่ได้สรุปคือนั้นอยู่หลังสุด <laughs> ไม่ใช่นั้นอีกข้างหน้านะนะ เอ๊ะทำไมมันเฮ้ย
โอ้ตรง
ตรงนี้มันตรงยาวมากเลยอ่ะมันมีอะไรปะวะ
ไปไหม
ไปไหมพี่ส้มนำเลย เฮ้ย
อืม
ไม่ใช่
ใครเคาะใครเคาะอะไร
ฮะ
น้อง
ฮะอ๋อ
เฮ้ย
ไม่เสียงเดินประตูเฮ้ยประตูจับประตูจับประตู
มันเป็นเสียงเคาะอ่ะ
ประตู
ประตูประตูประตู
เย้
ประ
โอ้โห
คิวอี to balance yourself
ฮะ
อ้าวล่วง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายแล้วพี่ส้มมา
จบแล้ว
เอาไงดีอะ นี่ใครเดี๋ยวคนสุดท้ายเนี่ย
เราลุกขึ้นมาสองคน
อันนี้เขา
คิวกับอีเหรอ
เอาไปแล้ว
มัน
เอือ
อ๋อ ถ้ามันเอียงไปฝั่งไหนต้องกดอีกด้านปะ
ใช่
อืม
อืม
เอือตรงวัด
หึ
ต้องหาบันไดทางขึ้น
ตรงนี้แหละ มันดู ทำแม่งทำแม่ง
เฮ้ยอะไรนั่น อีแง่งดำๆนั้นไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไอ้บันไดนั้นอะ
เฮ้ย
ฮะไหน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 
เออมันมันเป็นมันเป็นซอกที่ดำๆไกลๆแล้วนะนึกว่ามันเป็นแง่งเฉยๆ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เฮ้ยอะไรดำๆอ่ะ
ตรงนั้นมีลูกศร
อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นเปล่าไอ้บันไดเปล่า
ลูกศร ลูกศร
เปล่า
ลูกศร
ใครมันกด
อะไร
กูสะดุ้งเลย
ดีนะมิว soundboard ไว้ อ้าวแล้วใครหายไปอ่ะ อ๋ออยู่อยู่อยู่ตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิวซ่าบอยกัน
นึกว่าใครหาย
เด็กกับมิ้วเลยเหรอ
เออ
จริง มิว soundboard ดีที่สุด
จบแล้วมิวละ
โอ้อดแกล้งเลยเฮ้ยทำไมลูกศรมันชี้เข้าไปอย่างงี้นั้นไม่ไว้ใจแล้วเอาจริง รู้สึกกลัว
อุ้ยด้านหน้า
อ๋อโอเคทางออก
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะทางออกจริงเหรอโอเคโอเคโอเค ไพ่ปะเนี่ย
อ้าว loading
อืม
โอ้ย
โอ้ ที่จอดรถ
อ๋อโอเค check everyone ไอ ดี don't trust them โอ
โอเค
เคก็คือ
แสดงว่า
ปลอมตัวมันมีตัวปลอม
ตัวปลอมตัวปลอม
ตัวปลอมจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะเราไปด้วยกันทั้งหมด
อุ๊ย
<laughs>
ทุกคนหาย
อ่ะนั่นอยู่
ฮะ
นี่อยู่กลางๆนี่
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
น้ำกระโปง
เขาไม่ได้หลุด เซิร์ฟใช่ไหมเนี่ย
ใคร
ไม่นั่นเห็นเออยู่ตรงนู้นคนเดียวนู่นน่ะ
เฮ้ย
ไหนอะ
เอ้ยมีน้ำอัลมอนด์ห้องนี้
อ๋อ ตกใจ
เหรอ
<laughs> เสียงยังไง
มีน้ำกระโปงเฮ้ยเปิดไฟฉายยังไงอ่ะ อ้าวกู
ไม่รู้
เออต้อง
แดกไปแล้ว
น้องกินได้
ต้องไปเก็บไฟฉายก่อน
ต้องมีแค่คนเดียวเหรอที่ได้อะตอนเนี้ย ใช่ปะ
อยู่ในห้องนั้นอะที่มีโต๊ะอะ
มีกี่คนน่ะ
ไม่รู้อะ
มีสี่แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นใครนะ
ไหนไฟฉาย
อ่า แต่ถ้าไม่มีก็แสดงว่า
โอ้โห
เก็บได้คนเดียว
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร
อะไรเจอเล็ก
เสียงอะไรอ่ะไม่รู้ไม่รู้เสียงมันเหมือนก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กฝั่งนู้นอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันเดินผ่านเพื่อนไม่ได้ใช่ปะ
อืม
มันแสดงว่าห้ามบังประตูนะ
อันนี้คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
นั่นสิ
รถ
ขับรถออกไปเลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
หนูว่าต้องไปหารถที่เป็นลักษณะเดียวกันฟ้าสอง
ฟ้าสอง
เล็บเมาส์ยูไซเทม
ฟ้าเป็นคันเล็กหมดเลย
อืม
ส้มเหรออุ้ยเหี้ยตก
มัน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 มีอันนี้ด้วยอ่ะ
เนี่ยอันนี้คือแพด
อันนี้คือประตูตรงหน้าลิฟท์ที่เรามาเมื่อกี้
ใช่
เป็นสีรถคิดว่านะ
หรอ
สีฟ้าสองฟ้าฟ้า
อืม
นั่นใครวะนั่นใครวะ
ฟ้าฟ้าแดงเหลืองได้ไหมครับ
ได้แล้ว
อะไรอะ สรุปเป็นเลขอะไรพี่ส้ม
ได้แล้ว
ฟ้าฟ้าเหลืองฟ้า
ฟ้าฟ้าเหลืองฟ้า
อ๋ออีส้มเนี่ยคือเหลืองเหรอ
เป็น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 รถเป็นรถข้างใน ข้างในนั้นมันจะมีสีฟ้า
อ่า
ฟ้าทางขวาสองอันแล้วก็เหลือง
ฟ้าสามคัน
เออฟ้าสามแล้วก็เหลืองหนึ่งใช่ใช่
แล้วก็เหลือง งั้นก็ต้องเป็นอะไรนะ
นั่นสี
ฟ้าฟ้า
นั่นสีเหลืองเหรอ
แต่ว่า อ่ะ เหลืองไอ้ตรงขวาล่างอันเหลือง
แต่เราก็คิดว่าแดงตั้งนาน
อ๋อโอเคก็คือเอาด้านขวาก่อนแล้วค่อยเป็นด้านซ้าย
เออใช่ใช่
แค่เนี้ย
กดเรียง แต่เราก็ติด
โอ้โหอย่าคิดมากเลย
ไม่คือถ้าอย่างนั้นน่ะ ไม่คือถ้าอย่างนั้นอ่ะ ผ่านแล้วเพราะว่าคิดว่านะมันคือสีแดงสีส้ม
อ๋อ
อ่ะบอกความบันเทิงมาเอาความบันเทิงมาแล้ว
แต่สรุปสีเหลือง อันเนี้ยน่ากลัวแหละ
มาแล้วนี่ไง
อะไรอ่ะ
มันดูแบบ
ไหนครับ อุ้ยเสียง
เอออย่าอย่าอย่า
ไม่มีคนโชว์ป้าย
เสียง
นี่ไงมีมีมี
เสียงเหล็กลั่นนะน่ากลัวชิเป่ง
<laughs>
ไฟฉายไม่มีว่ะ
โอเคมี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 
มีอะไรมีมีผี
คนไหนไม่ใช่ คนไหนไม่ใช่ไฟฉายก็ถือบัตรนะคะ
มาเด้อถือบัตรถือบัตร
ทุกคนครับ
มาเด้อมาเด้อ
แต่ละเสียวจริงๆเลยตรงเนี้ย โอ้
เออปล่อยผมอีกละ
แรงมาก
เฮ้ยขาอะไรอยู่ข้างหลัง
ฮะ
ขาเก้าอี้หรือเปล่าน่ะ
อ่ะ อ่ะฮะ
มันมีเก้าอี้อ๋ออ๋อไอขานี้ไอขาขาซบๆหุ้ย
เออไม่ใช่ละไม่ใช่ละอีตัวหน้านะไม่ใช่ละ
ดูด้านหน้าด้านหน้าไอตัวด้านหน้าไม่ใช่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
มันเข้าห้องไปแล้วอะเราต้องเราน่าจะต้องไป
งั้นเราห้องห้องไหนนะห้องไหน
ห้องซ้าย
ห้องนู่นห้องที่มีไฟอะตรงอู้นู่นนู่นนู่นเดินอยู่นู่น
มีกี่ตัวเนี่ย
งั้นเราเข้าห้องนี้เลย
เราเข้าห้องนี้
เฮ้ยมันวิ่งมา
ปิดประตูได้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 
เดี๋ยวมึงไม่ควรทิ้งกูไว้คนนอกข้างนอกคนเดียวแบบนี้
นี่ไงไฟฉาย
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวบอกนะอยู่ข้างในห้องสามคนอ่ะ
ใช่
ใช่นี่นี่ไฟฉายเก็บ
โอ้โห เร็ว
กดกดอะไรเปิดไฟฉาย
ไฟฉายไฟฉายอีกอันหนึ่งไฟฉายอีกอันหนึ่งคลิกซ้ายถือแล้วคลิกซ้าย
ไปต่อไปต่อเอาขวาเอาขวา
พี่โอ๊ตไปยัง
ไปไหนวะไปไหนวะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไร
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
นายได้ยิน
รู้ มันปลอมเสียงคนได้
เออมันปลอมเสียง
ใช่ใช่
โทษทีโทษ
ได้อ่ะ
มันเฮลโลได้
ทีกูพูดภาษาไทยกูพูดภาษาไทย you you know คนไทย
แต่เมื่อกี้นายได้ยินถามว่าอยู่ไหนนะ
มันเราได้ยินว่า hello
ไปยังอะ
เอาจริงดิ
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
ไปแล้ว
อย่าปิด
เอ้ยอะไรเต๊ะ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 
อย่าปิด ใครเข้าห้องก็อย่าปิดสิ
เอานี่ใครแล้วใครวิ่งมาคนแรกเนี่ย
เอาเนี่ย
เฮ้ยกุญแจเจออีกแล้วสี่อันแล้วเนี่ย มามามา
แต่แล้วโอ๊ตอ่ะ
นี่
อุ้ย
นี่ไง
ฮะอ๋อไม่
เนาะ
นี่ใคร
ผีเข้าห้องไม่ได้ผีเข้าห้องไม่ได้โอ้ยโอ้ย
นี่ไง
ฮะไหนไหนไหน
นี่นี่เสียบกุญแจนี่นี่อันนี้เสียบกุญแจ แล้วก็อันนี้เสียบกุญแจ
อ๋อสี่อันได้เลย
กุญแจสี่อัน
เอาครบแล้วเหรอ
ครบแล้วครบแล้วไหนอะสองอันอ๋อ สาม สี่ครบแล้วครบแล้วแล้วไงต่อ
ต้องบิดพร้อมกันเหรอ ต้องบิดพร้อมกันเหรอ
เอาเราลองลองนะอยู่ขวาสุด
ปิดพร้อมกันเหรอ
กดอะไรบิดอ่ะ กดอะไรเหรอ
F เหรอ
เอา F หนึ่ง
เอ้ย
นี่ไง
เอ้ยผ่านแล้วโอ้
เฮ้ย
เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเร็วจังอะ
ทีมแล้วก็
อุ้ย
แม่ง
อ่ะเชอะอ้าวโห ยังไงอะ
โอ้โห นำหน่อยดิ
เดี๋ยวพี่เอางี้เลยนะ
หน่อย
นำหน่อยดีพูดงี้เลยนะ
พี่ส้มไม่กลัวผีไม่ใช่หรอ
ด่านนี้
เฮ้ย
กลัวอุ้ย
อุ้ย
อะไรเจ๊แจ๊ะ
ตกใจกันเอง
อย่าอย่าอย่า
ตกใจแจ๊ะ
เดี๋ยว
เดินล้อมุมเดินล้อมุมออกซ้ายแล้วนะ
งั้นออกซ้ายเหมือนกัน
เฮ้ย
อันนี้ตัน
อัน
ไม่มี
โอ้โหเปิดทิ้งไว้เลยได้
โห
ของฉัน
เฮ้ยใครวิ่งมาเนี่ย น่ากลัวใช่ไหมวิ่งมาอย่างเงี้ย
ใจเย็นใจเย็น
เรามีไฟฉายทุกคนตัวไหนไม่มีก็ตัวนั้นแหละ
นี่
แต่ผีก็น่าจะเปิดไฟฉายได้นะ
โอ้ยไฟฉายมึงถ้าส่องได้แค่นี้มึงก็อย่าอย่ามีเลย
เหรอ
เสียชาติเกิดไฟฉายสุด
ทางลงว่ะ
ทางลง
ไปต่อเลยไหม อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ซอกอะไรอ่ะ มีห้อง
แล้วอีซอกด้านขวาคืออะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
โอ้โหความประตูสุด
โอ้
เอาไงเราจะลงไหม
อ่ะลงต่อเลยก็ได้
ลง
เฮ้ยประตูคือแบบตันก็มีด้วยเหรอ
ลงก็ได้
เออใช่ประตูหลอกแบบว่าเปิดแล้วเปิดไม่ได้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมืดเกินไปเปล่า อย่างเปิดประตูมันน่ากลัวจังวะ
ไม่มีอะไร
รู้ละอีประตูเนี้ยมันคงไม่ได้เปิดเอาของหรอก <laughs> มันมันมีเปิดไว้หลบผี
เปิดซ่อน ใช่
ทางลงอีกแล้วอะ
ลงเลยเหรอ เอาเอาชั้นนี้ให้เคลียร์ก่อนไหม
ลงเลยปะ
มันไม่ได้ลูปใช่ไหมไอ้ทางลงอะ
เออไม่รู้รู้สึกว่าไม่น่าหลุด อ๋อติด เฮ้ยประตู เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ด้วยด้วยด้วย
แซด แซด
เอาอะไร
เหี้ยวิ่งมาข้างหลัง
มีใครตายยัง
คิดว่ามีไหมล่ะ
นันอยู่กับใครเนี่ย
ลองซะขนาดเนี้ย
โอเค
ตายตายยังไงอันนี้คือตายยังคนคนอื่นอยู่
น้องกับพี่แนทยังอยู่อยู่ด้วยกัน
โอเคนี่นี่ยังอยู่
แม่ อีกคนไหนหายไปนั่นแหละ
ออกไปรวมตัวไหมเนี่ยแยกย้ายไปตรง
เออ
ได้ได้ได้
นี้
เฮ้ยเอหาย อ้าว อ้าวทำไม
ประตูบั๊กเหรอ
ไม่รู้นะพอเอเปิดประตูแล้วนั้นไม่เห็นตัว
ตายตรงนี้เลย
เออมันบั๊กตรงเปิดประตูเหรอ
อืมอืม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ใกล้ๆศพอยู่ใกล้ๆศพโอ๊ต
เดินออกไม่ได้
เอานั้นเดินออกไม่ได้อ่ะ
แสดงว่าตกอยู่ฝั่งประตูป่ะ
เออเดินออก รีก็ได้นะ
แม่
เดี๋ยวมีคนไม่ได้เล่น
แม่
งั้น งั้น restart level แล้วนะ
ได้เลยพี่นัท
เ
ขอโทษนะคะ
เธอเขาจะโดนนิติด่าอีกไหม
เออระวังเถอะ จะเสียงดัง
ไปมาเราขวาเราขวา
ล้อขวา เห็นเขาบอกว่าผีปลอมตัวได้ไม่เห็นปลอมตัวเลยอีนี่วิ่งไปใส่เลยอะ
อันก็แบบปลอมตัวเป็นตัวเราไงแล้วพอแบบอยู่ใกล้เราปุ๊บก็วิ่งมาหาบอกเอ้ย hey friends hi excuse me แล้วก็แฮ่
น่ากลัว
โหแล้วมืดชิบหาย
โอ้
เอาว่าเราไปก่อน
เฮ้ยอะไรเหลือง
ไปชี้ชี้ อะไรอะไรพี่นัทอะไรอะไรอะไร
อะไร
ๆไม่รู้อ่ะน่าเห็นไฟไฟแวบๆตรงนั้นอ่ะมันเหลืองๆอ่ะแวบนึงอ่ะมีปะชั้นนี้
อะไร
ฮะ
มีปะยังนี่
อย่างนะ
ไม่เห็นไม่ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ปะ หรือว่าอ๋อหรือว่าเสาวะ
เสาหรือเปล่า
พี่แนท
แสงแสงแสงมันบัก
โชว์แวบๆเหลืองๆอ่ะ
กล้าเดินต่อเลย
นู่นอะอะไร
เหมือนเรืองแสง
โอเคครบครบรอบแล้วครบรอบแล้ว
โอเคเหลือตรงกลาง
โอเคเราก็เราเดินลงกัน ไอ้ทางลงอยู่ไหนนะ
ตรงนี้ปะ
เราไปกันต่อ
อีชั้นต่อไปนี่แหละ
<laughs>
อีชั้นต่อไปนี่แหละ
เอาไงดีวะ
เลาะขอบหลังชิดกำแพงตัวไหนอยู่ตรงกลางเท่ากับใช่
แต่เราไม่เห็นมันเนี่ยสิ
ส่องออกนอกไงหลังชิดกำแพง
แล้วถ้าเกิดเดินเดินไปแล้วเป็นรูล่ะ
เนี่ยหลังชิดกำแพง
ไหนวะเอาด้านไหนก่อนดี
นี่เราใส่ไปแล้ว
อันนี้ อันนี้ใครเนี่ยนั่นอยู่กับใครเนี่ย
ก็ไปฝั่งนู้นเธอเธอ
เอาไปไหนกันนะ
เนี่ยนั่นอยู่กับใครเนี่ย
นี่พี่แนทอ่ะ อันนี้ โอเคมามาเอาต่อต่อไปโอเค
<laughs>
อ้าว
อ้าวหายไปไหนนะ อ๋ออยู่นี่ เมื่อกี้มันแถวนี้ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
อืม ลงไปเลยไหม
ขอไปสายแบบ super light ได้ปะ
เราลงไปเลยได้ปะ
โอ้ยมันมืดจัง
เดี๋ยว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  อะไร
อะไรอะไรอะไรเสียงนิดตุก
นี่
ใครยังนะพี่โล
อุ้ย
อะไรใครอะไรเอ้ยเอ้ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรใครวิ่งวิ่งแล้วถอยแล้วปิดประตูทำไม
ไปต่อไหม ว้า
อย่าบังอย่าบัง มันไปยัง
มันขึ้นมาจากชั้นล่างเมื่อกี้
ไปยัง
Hello แม่มึงอะ แหม ฆ่ากูเสร็จบอก hello พี่ส้มเปิดได้เปล่า
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
อะไร
โอเค
บัก
รี
ลีกแล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยได้แล้วอ่ะพี่ส้มลองเปิดให้นะถ้าจะมีคนเปิดได้
อ้าว
มันล็อกอ่ะ
อ้าวล็อกไปแล้ว
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
โอเค
อ้าว
พี่แนทเดินออกพี่แนทพี่แนทเดินออกเออได้ปะ
อ่ะได้แล้วนี่
อ้าว
เออ
โอเคโอเคไป
เออได้แล้วได้แล้ว มันต้องมี
อุ้ยตาย
ไปต่อไหม
คนเปิดให้พักค้างไว้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเห็นอยู่ไหมแบบ
เนี่ย
เมื่อกี้มันอยู่ตรงเมื่อกี้
อีด้านหน้าใช่อีด้านหน้าใช่เมื่อกี้อีตรงทางขึ้นอ่ะ
เอาไงดี เอาลองไปก่อนไหม
อาชิป
เฮ้ยมันเดินอยู่มันเดินวนอยู่มันเดินวนอยู่
ไปยังไปยัง
ตอนนี้คือประตูล็อกเขาเปิดไป
มีคนอยู่มีคนอยู่ก็เลยเข้าไม่ได้
ว้า
มา
กูวิ่งใส่แม่งเลย
อย่าออกอย่าออกมันอยู่หน้าห้องอย่าออก
มันเปิดมันออกไม่ได้เนี่ย
เฮ้ด้วย
กูโดนข้างห้องด่าอีกแน่เลยไอ้เหี้ย
เฮ้อะไรเฮ้อะไร
รีไหมมันเหมือนจะบักนั่นแหละ
เนี่ยบั๊กอ่ะ
เราจะปิดรันลงชั้นสามเลยเหรอ
เออเราก็ไปนั่งหาประตูชั้นสามเอาว่า
เออ
เพราะว่าอย่างน้อยคนนึงผ่านน่าจะผ่านหมดอยู่ละ
มีอะไรไหม ใช่ใช่ เราปิดเราลงชั้นสามนะ
ไม่
ของแนทเดี๋ยวแนทอยู่หลังสุดแนทเป็นตากล้องให้แบบให้เห็นทุกคน
แหมอีตากล้องทางนี้ทางนี้ อยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไปลงลงชั้นสามเลยใช่ไหมโอเค
เออจำได้มันเป็นซอกเล็กๆเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายลงไปอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห อุ้ย
แหกแม่มึง
แหกแม่มือ <laughs> เจอแล้วเดินลงมาข้างล่างแล้ว
ลงไปหมดแล้วเหรอ
ไม่เดินลงมาคนเดียวด้วย
มีใครตายปะ
ตายไปแล้ว
แหกแม่มึง
พี่ส้มตายเหรอ
ไม่มีใครลงมาเลยเหรอนั่นอยู่ชั้นล่างแล้วเนี่ย
พี่จะถามประตูมันน่าจะมีประตูไปต่อ
นั่นลงมาเราเลี้ยวซ้ายนะ
ยังอยู่ อยู่สามคน
เออเลี้ยวซ้ายเออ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 เลี้ยวซ้ายมา
โดนอะไรวะเนี่ย
ลงเลยปะ เฮ้ย
ทันทัน
เอาตาลแสดงว่าชั้นสามเนี่ยแหละลองหาลองหาห้องดู
นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ยในที่สุดไปเลย เยี่ยมยอด
แล้ว โอ้
สรุปใครตายอ่ะ
นี่ตาย
พี่ส้ม
เหี้ยเอ้ย กูนี่ตะโกนสุดเสียงเลย
<laughs>